คอนเทนต์หรือเรื่องจริงเอาจริง
เรื่องจริงครับ
โทษ
ผมก็เลยถามว่าเฮ้ยสรุปยังไง นางเขาไม่พูดอะไรเขาบอกว่าอ้าวแล้วทีมมึงทำรถกูอะ
feel คุณหลุดแบบนั้นเลยเหรอ
หลุดเลยเพราะผมเห็นขวดเบียร์วางอยู่ผมขาดแบบว่าขาดไม่เหลือเลย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ วันนี้นะครับจะมาพบกับเราในรูปแบบ โค้กเกาะกระแส แน่นอนครับวันนี้ผมจะนำประเด็นที่เป็นกระแสร้อนฉ่าอยู่ในตอนนี้นะในโซเชียลนะครับเพราะบอกว่ามี FC ทั้งสองฝ่ายนะครับก็ที่ได้รู้กันนะก็อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วกันนะว่ามีเน็ตไอดอลชื่อดังนะครับต่างคนต่างมี FC นะได้เกิด ทะเลาะกันชกต่อยกันเกิดขึ้นนะจนทำให้เป็นไวรัลในโซเชียลต่างคนต่างมี FC ผู้ติดตามอยู่เป็นล้านจนถึงกระทั่งเรื่องถึงโรงพัก ก็แจ้งความกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เรื่องราวทั้งหมดมันจะจบกันแบบไหนวันนี้ โค้กเกาะกระแสได้เชิญแขกรับเชิญที่เป็นคู่กรณีกันนะมาได้แล้วหนึ่งท่านนะครับเอาเป็นว่าพบกับเขาเลยดีกว่า เปิดก่อนได้ปูดเมลายรัชดา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโค้กสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงเมื่อกี้เครียดมากเนี่ยเปิดแบบตึงเครียดเอาแบบสบายๆนะครับเพื่อนเมย์นะ
ได้
นั่งสบายๆคำถามแรกเลยนะถามเลยนะ
เพื่อนถามมาเลย
คอนเทนต์หรือเรื่องจริงเอาจริง
เรื่องจริงครับ ครึ่งหนึ่ง ของคลิปอ่ะมันเป็นคอนเทนต์แต่สุดท้ายที่ชกต่อยกันนี่คือเรื่องจริง
เรื่องจริงนะ
ผมไม่พูดช่องไหนเลยหรือว่าผมจะมาพูดช่องเพื่อนให้มันละเอียดที่สุดแล้วก็ฝากช่องเพื่อนกระจายไปด้วย ที่ผ่านมาคือในช่องผมในไลฟ์ในอะไรผมพูดแค่คร่าวๆแค่คร่าวๆ
จะบอกว่าวันนี้คลิปนี้เนี่ย
เดี๋ยวผมพูดให้หมดเลย
แล้ววันนี้ที่ผมเอาเพื่อนมาเนี่ยผมก็อยากจะรู้แบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งที่แบบว่าย้อนกลับไปในอาทิตย์ที่แล้วไหมที่เกิดปัญหา
อ่ะ ครับครับใช่ใช่
คือผมเห็นในคลิปอะมันเป็นบางช่วงบางห่วงเวลา แต่มันไม่ละเอียดเหมือนที่ผมน่ะถ้าอยู่ในเหตุการณ์ผมจะรู้
ใช่
ว่า ตื้นลึกหนาบางต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไร
ใช่ครับ
ใครผิดใครถูกผมกล้าฟันธง
ใช่ครับ
วันนี้ผมขอแบบละเอียด
ได้ครับได้ได้
แต่แค่จากปากเมลายนะแต่เราจะไม่พลาดพิงถึงใครนะ
ผมเป็นตัวเนื้อเรื่อง เรื่องต้องออกมาจากผม เท็จจริงยังไง คนรอบข้างรู้ดีคนใกล้ชิดรู้ดี
เอาละครับน้องๆวันนี้นะฮะโค้กเกาะกระแสนี่รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยครับได้มาทำช่วงรายการใหม่ๆแบบนี้นะแล้วก็ได้เริ่มต้นจากเมลายรัชดาแล้วที่สำคัญครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่นี่ที่แรกแล้วก็ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ไม่เพื่อนก็คือเพื่อนโค้กอ่ะผมให้โค้กกระจายให้ผมแล้วกันก็คือช่องอื่นอ่ะผมไม่ได้ไปเพราะตอนนั้นเขาจี้มาวันสองวันวันสองวันวันสองวันผมก็เลยไม่ได้ไปทำอะไรไม่รับปากอะไรใครเลย
ครับ ทัวร์ลงก็แบ่งกันลงแล้วกันนะ
เกาะอะไรนะเกาะอะไรนะ
ผมจะ ได้ดัง
เกาะอะไรนะ
ฮะ
เกาะอะไรนะเกาะกระแส
เกาะกระแส
อ๋อ
โค้กเกาะกระแส อย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยว
ได้แบ่งเพื่อนมาบ้าง
เอามาพูดความจริงดีกว่า
เราได้แบ่งกันบ้าง
แต่มาพูดที่ช่องโค้ก
โอเคได้เริ่มต้นเลยดีกว่าขอเล่าเหตุการณ์วันนั้นคือเราได้รู้กันไปพร้อมๆกันนะใครที่ดูอยู่เนี่ยนะเราจะรู้ไปพร้อมกันเลยว่าเหตุการณ์วันนั้นเริ่มต้นจากเรื่องอะไร
โอเค อ่า
เพราะว่าเมลายกับฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือสนิทสนมความเป็นพี่เป็นน้องมาหลายปีมากถูกไหม
ใช่ครับ
ก่อนจะไปดูแผนผังแล้วก็ย้อนไปดูวันที่เกิดเหตุ
ครับ
วันนั้นเป็นงานอะไร
งานรถคันแรกของหลายๆคนไม่ว่าคันแรกหรือว่าคันไหนก็ช่างครับแต่เป็นรถเก่าที่พ่อแม่เราใช้แล้วเขาเคยเอาไปส่งเราที่โรงเรียนหรือว่าไปตอนเราตอนเด็กแค่นั้นเองครับ
อ๋อเป็นรถคันแรกและมี story
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ในการของใช้ชีวิตของแต่ละคนใช่ไหมต้องมี story ด้วยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ก็เลยจัดเป็นงานรถคันแรกกันขึ้นมา
โอเค ผู้จัดนั่นก็คือ
เสียยูอภิชาติฟาร์มครับ
เสี่ยยูอภิชาติฟาร์มนะครับ
ใช่ใช่
โอเครู้แล้วจัดที่ไหนฮะวันนั้น
จัดที่ระยองครับ
ระยอง
ครับ
ครับทีนี้เป็นภาพจำลองนะครับซึ่งวันนั้นผมไม่ได้อยู่ที่งานนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็เลยให้เมลาย
อ่า
จำลองมานะครับ
จำลองขึ้นมาเพื่อการพูดการภาพมันจะได้เข้าใจกันไปตลอด
ทีนี้งานมันใหญ่มากนะครับแต่อันนี้คือบริเวณที่จุดที่เป็นเหตุ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
สังเกตได้โอเคสำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทไปได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่หรือ Line @โค้กซีโร่สตอรี่และสำหรับใครอยากเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
อันนี้คือทางเข้างาน
เขียน
ได้เข็นรถมาตรงนี้
คู่กรณีเรา
คู่กรณีน้องดาราเนี่ยได้เข็นรถมาตรงนี้
เฮ้ยคุณอย่าไปว่าเขาน้องดาราใช่ไหมเขาไปพูด
เขาเป็นดาราปล่อยเขาครับพูดชื่อเขาไม่ได้แล้วเราก็เอาดาราเข้ามาสวมแทนไม่เป็นไร
เอาดีๆนะ
ใช่ใช่
โอเคนะเพราะว่า
ช่องซีโร่รับไปคราวนี้เขาได้ชำเลืองมาเห็นผมแล้วตรงนี้แต่พี่ตำรวจหรือว่าผู้มีหน้าที่ตรวจเอกสารเขาอยู่ตอนนี้
หน้างานจะมีเจ้าที่ตรวจเอกสารด้วยถูกไหมไม่ใช่ว่าใครจะเข้ามาสุ่มสี่สุ่มหกไม่ได้
ใช่ประมาณ ใช่ใช่ครับ20-30 คนอยู่ตรงนี้
โอ้โห
พอนายเข็นรถมาถึงนี่ตรงนี้ มองมาเห็นผมแล้วเพราะผมนั่งอยู่ตรงนี้
เมลายจุดเมลายอยู่ตรงนี้นะครับจุดเมลายอยู่ตรงนี้นะซุ้ม
ผมนั่งเก้าอี้อยู่ตรงนี้
ครับอันนี้ซุ้มที่ขายเสื้อถูกไหม
ไม่ครับคือนั่งดูพวกที่ตรวจเอกสาร
อ๋อแล้วจุดที่ขายเสื้อร้านเสื้อคุณอยู่ไหน
คือห่างมาประมาณนี้ไกลออกมาอยู่ครับ
โอ้อยู่งี้เลยนะอ๋ออันนี้จุดที่เจอเมลาย
ครับ ครับ
กับน้องเขา
ครับเขาได้เข็นทุกอย่างเสร็จแล้วเขาได้เข็นรถ ผู้คนจะอยู่ตรงนี้มากอยู่ตรงนี้
อันนี้ผู้คนนะ
เขา ครับเขาจะต้องเข็นไปนู่นถ้าเขาไม่อยากให้ผมเล่น
เขาเห็นแล้วปุ๊บเนี่ย
หรือว่าเข็นไปไหนก็ได้ ถูกไหมครับ แต่นี่
เพราะเวทีมันจะอยู่ด้านใน
ครับอัน
ถูกไหมฮะ
นี้ผู้คนแต่เขาเลือกที่จะเข็นมานี่
อ๋อเมลายจะบอกว่าน้อง
เนี่ยมันไม่
เนี่ยเขาเข็นมาด้วยเหรอมอไซค์ไม่ได้ขี่มา
ไม่ได้ขี่มา
เข็นมา
เข็นมาแล้วก็เนี่ย
เพราะคือในงานเขาห้ามขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ
เปล่าครับตรวจเอกสารเข็นเข้าไป
อ๋อต้องเข็น
ครับ
โอเคนึกว่ารถน้องเสียไม่ใช่
เขาเข็นเข้ามาเพื่อเอาล้อหน้าเนี่ยมาชนโต๊ะผมตรงนี้เนี่ยเป็นเก้าอี้วัดขาวๆนี่แหละขาวๆพลาสติกอ่ะ
เก้าอี้ไอ้ที่พับพลาสติกอ๋อพลาสติกอ่ะ
พลาสติกขาวน้ำเงินแดงอะไรพวกเนี้ยเอาล้อมาชนตรงนี้
ซึ่งเมลายนั่งอยู่
อ้าวไหนรถคันแรกก็เล่นไปตามคลิปที่เห็นอ่ะตามคลิป
อันทีเนี้ยจะมีคลิปมาแล้ว
เล่นไป เอกสารมีไหมก็คือท้าทายกันเดิมพันกันไหมล่ะว่ามีนู่นนี่นั่นเป็นรถจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าข้ามไป
แล้วก็เมลายนั่งอยู่กับใครก่อนหน้านั้น
อยู่คนเดียวแล้วก็อยู่รอบข้างนี้คือก็พวกรู้จักครับแต่คนที่มากับเขานี่ก็
มีใครบ้าง
มีชื่อเสียงเหมือนกันก็มาด้วยกัน
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
ทีนี้คือเขาไม่แย่เราอ่ะ
ก็หลังจากนี้เสร็จปุ๊บมันมีพวกท่านผู้ใหญ่อยู่ตรงนี้ เขาก็เลยเรียกน้องดาราเนี่ยไปถ่ายรูป แต่รถอยู่กับผม ผมก็เลยเข็นรถดาราไปด้วยไปนอนตรงนี้นอนตรงหน้ากล้อง แล้วก็ผมก็ไปถ่ายรูปกับพวกพี่ๆเขา เสร็จปุ๊บผมก็เลยได้ดึงชุดอันนั้นแหละครับตามภาพใน
ตามที่เห็นในคลิป
ดึงออกมาแล้วผมก็ไปมัดที่กระจกแล้วก็ดึงกันไปดึงกันมาหัวนกกระจอก มั่งไปใส่ใต้เบาะเปิดเบาะเขามั่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ผมก็เลยบอกเอ้ย มันเป็นคอนเทนต์นะ ผมก็เลยบอกว่า
ใครบอกเป็นคอนเทนต์
ทำไมผมถึงเป็นคอนเทนต์เพราะเขาถ่ายมาตั้งแต่นี่อยู่แล้ว
อ๋อ ที่คุณคิดว่าเป็นคอนเทนต์เนี่ยเห็นน้องก็ตั้งกล้องมาแล้วตั้งแต่เข้างานมาถูกไหม
ครับ ครับครับก็คือ
ตั้งแต่ก็แสดงว่าตอนที่เขาเอารถมาชนเรานี่คือก็มีในคลิปเขาถูกไหม
ใช่ใช่ครับตอนนี้ถ่ายรูปเสร็จอะไรผมเลยนึกได้ว่าเดี๋ยวน้องไปเล่นคืน
อืม
ผมก็เลยวิ่งเลยผมก็เลยวิ่งไปเอารถ RC ผมเนี่ยแอบ
อืม
เพื่อให้น้องตามหาแล้วค่อยทำเอา
อ่า
ผมเลยก็เอาไปแอบ
อ่า
เสร็จปุ๊บน้องดารานี่ก็ไปถ่ายทั่วงานเลยครับถ่ายถ่ายถ่ายแต่เดินมาหาผมคนนี้เดินมานี่แหละ
อ่า
แต่มีใครไม่รู้เดินตามมาเลยทั้งตากล้องทั้งลูกน้องหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้เต็นท์ผมอยู่ตรงนี้
อ่า อ่าเต็นท์เมย์อยู่ตรงนี้
ติดกับเต็นท์คนอื่นรถตู้อยู่นี่
อ่า
ก็มาถีบโต๊ะพังเต็นท์เอาเต็นท์ไปข้างหลังชนรถตู้ถลอกนู่นนี่น่ะ
อ่าตามที่คลิปเห็นตามที่คลิปออกมา
ตามอยู่ในคลิปอีกเหมือนเดิม
อ่า
ตามอยู่ในคลิปเสร็จปุ๊บผมก็เลยนั่งผมยืนอยู่ตรงนั้นแหละผมก็ยังเฮฮายังตบหัวพี่ดาราเขายัง
ทีนี้ไม่ต้องใช้อันนี้แล้วอันนี้รู้แล้วเป็นคลิปที่รู้แล้วอ่ะโอเคทีมงานเก็บ
ผมไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเขาถึงแบบว่าเล่นแบบนี้เขาก็เลยเดินมาถีบโต๊ะผมมันเป็นโต๊ะสองโต๊ะที่วางขายเสื้อแล้วลูกสาวสองคนนั่งอย่างนี้
อ่า ลูกสาวเมลายนั่งอยู่
ตามในคลิปเลยครับที่เห็นเด็กนั่งอยู่โต๊ะนั้นถีบมาแล้วมันมีตะขอที่ว่าล็อกไม่ให้โต๊ะพับน่ะได้ขูดหัวเข่าน้อง
อ่ะ ครับ อื
น้องก็ยังคิดว่าเป็นคอนเทนต์ที่แรกน้องยังถ่ายกลับไปอยู่เลยพอถีบปุ๊บน้องตกใจเฮ้ยทำไมมันแรงจังน้องก็เลยลุกเดินหนี
ม อ่า อืม ครับ
สองคน
อืม
เสร็จปุ๊บก็ไปร้องไห้แล้ว
เพราะตามที่มีคนที่ดูในคลิปอยู่ว่าเอ้า เอาลูกมาอ้างคือลูกยังถ่ายคลิปอยู่เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายอยู่เลยก็เหมือนเล่นด้วยเหมือน
น้องก็เป็น FC นางเหมือนกันครับน้องเป็น FC นางติดตามทั้งสองคนเลยชอบปลื้ม
อ๋อ อืมในขณะเดียวกันเมลายก็ยืนยิ้มอยู่นะผมเห็นคลิปอยู่เมลายก็ยืนยิ้มอยู่
ผมยังอยู่ใน ผมยังอยู่ในคอนเทนต์
แต่ยืนยิ้มแบบผมไม่รู้ว่ายิ้มตอนนั้นยิ้มอะไรยิ้มสยองหรือยิ้มดีใจหรือยิ้มสรรเสริญผมไม่รู้นะอ่ะเล่าต่อ
ครับ พอเห็นลูกเดินไปผมไม่รู้ว่าลูกร้องไม่ร้องแต่ลูกเดินไปทางนี้ ทรายอยู่ตรงนี้ แล้วคราวนี้ทรายบอกว่าไปเล่นกับเขาทำไมแล้วเขามาทำเห็นไหมข้าวของเสียหายอะไรอย่างนี้
อ่า
คือมันเป็น เราตั้งใจเอาเสื้อมาขายเพื่อแต่มันเละหมด
อ่า
ผมก็เลยไอ้ก่อนหน้านี้ผมก็เลยตบน้องไปทีนึงตบหน้าที่นี้คือตบอย่างนี้ไอ้แจ๊ค
สมมติผมเป็นเนี่ยเมื่อผมใส่ชุดนี้มาเนี่ยผมเป็นน้องได้เลยอ่ะลองตบได้เลยเพื่อนเราเพื่อนกัน
มันเกินไป ผมก็เลยบอกว่าเกินไปเกินไปเกินไปประมาณนี้อ๋อแรงไป
อ๋อแบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ไหม
แค่นี้แค่นี้
น้ำหนักแค่นี้ใช่ไหม
ก็เลยถีบ
คือเคยใช้น้ำหนักนี้กันอยู่
ประมาณนี้ครับก็เลยถีบไปแล้วนางพุ่งไปโดนโต๊ะผมแล้วทะลุอันนี้คือผม
อืมอืมอืม อุ้ยแสดงว่าถีบแรงดินางพุ่งไปเลย
ไม่ถีบแล้วจังหวะมัน ลุกขึ้นพอดีแล้วถีบมันก็เลยไม่มีหลักก็เลยพุ่งไปหาที่โต๊ะแล้วขาไปเหยียบโต๊ะแล้วมันทะลุแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับ
อืม แสดงว่าน้องทรายเขารู้ว่าเหมือน ในก่อนเกิดเหตุการณ์เนี้ยน้องทรายเหมือนจะ
รู้
รู้
รู้รู้
ชะตากรรมว่าเดี๋ยวน้องคนเนี้ย มึงไปแกล้งมันเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมาเอาคืน
ใช่
ประมาณว่ามึงก็รู้ใช่ไหมเดี๋ยวมันต้องมาเอาคืนมึงไปแกล้งมันทำไมถูกไหม
ใช่ใช่น้องทรายนี่คือถ่ายไว้อยู่ก็คิดว่าจะเป็นคอนเทนต์กับตัวเราได้มั่งหรือเขาได้มั่ง
อืม อ่า
ไม่คิดว่ามันจะเกินเลยขนาดนี้
ครับ
นางก็ยังบอกอยู่เลยป้า น้องมาแล้วนะ แล้วน้องจะทรายเนี่ยยังบอกว่ารถอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
บอกว่ารถเราอะ
รถผมอะอยู่นู่น
จอดอยู่นู่นเหมือนทรายต้องการที่จะให้น้องเขาไปแกล้งรถเรา
ใช่
คือชี้ทางเลย
ใช่
ตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรครับก็คือเฮฮาอยู่ผมก็ยังยิ้มอยู่
ก็เหมือนยังเป็นคอนเทนต์อยู่ปกติ ทีนี้จะเริ่มไม่มีในคลิปแล้วนะ
ในเมื่อโค้กพังร้านผมเนี่ย โค้กพังร้านผมเนี่ย ในเมื่อเราทำคอนเทนต์โค้กต้องหันกลับมาบอกผมว่า เพื่อนเดี๋ยวผมกลับมาเคลียร์เพื่อนเดี๋ยวผมกลับมาเก็บ ถูกไหมครับ
อันนี้ก็ต้องมี
ถ้าเป็นอยู่ในคอนเทนต์
เหมือนทำนองว่าเหมือนมาเฉลยเดี๋ยวค่อยมาจัดการให้นะ
เราตัดออกได้อันเนี้ย
ประมาณนั้น
ไม่ต้องกลัวเสียฟอร์ม เพื่อนไม่ต้องกลัวเสียฟอร์มเพื่อนกลับมาบอกผมแล้วเพื่อนตัดออกได้
ประมาณนั้นอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะเหมือนผมนะผมไม่แกล้งใครสมมติว่าผมไปร้านลุงโทนี่หรือไปหาใครก็แล้วแต่สมมุตินะถ้าผมลุงเดี๋ยวผมด่าลุงกลับนะ ประมาณนี้ คอนเทนต์นะลุงอะไรอย่างนี้ถูกไหม
เราต้องคุยกันอยู่แล้วเราต้องคุยกันก่อนแต่อันนี้ไม่ได้คุยกันตั้งแต่แรกเลยไม่ได้คุยกันตั้งแต่แรกเลย
ประมาณนั้น
ผมก็เลย ถามว่ามีใครรู้จักพี่เขาไหมไปตามพี่เขามาหน่อย
กี่นาที
ประมาณนาที เกือบ2 นาทีอันนี้คือผมรอคำตอบไอ้ผมรอคำพูดแล้วแต่ไม่เป็นไรก็ยังอยู่
ตอนนั้นยังไม่โมโหอะไร
ยังอยู่ในคอนเทนต์อยู่ไม่เป็นไรสักพักเดี๋ยวทำไมไม่มาสักที
แล้วพวกลูกๆพวกน้องทรายก็ยังยิ้มยังกันอยู่
ไม่ครับเริ่มร้องไห้แล้วเพราะมันแรงเกินไป
อ๋อตอนนั้นคือลูกๆเราเริ่มร้องไห้แล้วเหรอ
ใช่ใช่แล้วผมก็ทะเลาะกับเจ๊ทรายว่ามึงไปทำอย่างนี้ทำไมเห็นไหมพังชิบหายหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมบอกแล้วกูจะรู้ไหมผมก็เลยทะเลาะตะโกนทะเลาะกัน
เราเริ่มมีอารมณ์แล้ว
กับ
มาเห็นลูกร้องไห้ด้วยแล้วทรายมาพูดอย่างนี้ด้วย
ใช่ผมก็เลยบอกโอ๊ยงั้นไปตามมันมาในเมื่อไม่มีใครไปตามยืนนิ่งกันหมดหรือว่าเขาน้องเขาไม่รู้จักก็ไม่รู้เพราะมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเขาถูกไหมเขาก็เลยไม่ไปผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไรงั้นไปเองดีกว่าก็เลยเดิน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 ไป
ครับ
ห่างจากผมประมาณ50 เมตร เขาน่าจะอยู่แถวเต็นท์เสียยูหน้าเต็นท์เสียยูประมาณ
เขากำลังถ่ายต่อเนื่องอยู่หรือเปล่า
กำลังถ่ายต่อเนื่องอยู่กำลังถ่ายต่อเนื่องเขาก็พูดนู่นพูดนี่ผมก็เลยบอกผมก็เลยแหวกคนเข้าไปบอกเฮ้ยสรุปยังไงอ่ะ
อันนี้ตามที่คิดเห็นใช่ไหมโทษ
ผมก็เลยถามว่าเฮ้ยสรุปยังไง นางเขาไม่พูดอะไรเขาบอกว่าอ้าวแล้วทีมมึงทำรถกูอะ
อะไรนะแล้วทีมึงทำรถกูเดี๋ยวก่อนนะก่อนหน้านี้คือความเป็นพี่เป็นน้อง
มัน
ตอนแรกใช้เรียกกันแบบนี้ไหมก่อนที่จะเกิดเหตุ
ก็พี่ผมนู่นนี่นั่นแค่นั้น
ก็คือพี่ผมครับอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับครับ
ผมพี่ผมพี่ใช่ไหม
อายุห่างกันประมาณ11 ปี10 ปี11 ปี
ปีนี้เมย์อายุเท่าไหร่ล่ะ
41ครับ
41นะ
ใช่ใช่
ก็คือก่อนหน้านั้นคือพี่ผม
ครับครับครับ
ถูกไหม พอเมย์ไลน์ถามว่าเอ้ย ตกลง
ยังไง
ยังไง แล้วเขาตอบว่าอะไรนะ
แฟนหน่อยดิ ที่มึงทำรถกูอะ
อ๋อ ทีนี้ก็มึงกูแล้วนะ
ครับ
เมลายก็ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินถามอีกรอบสรุปยังไงคือมันเสียหายมันเกินไป
อืม อืม
โค้กเล่นเกินไปนะเพื่อน
อืม
มันเกินไป
อืม
เอ้าแล้วที่มึงทำรถกูอ่ะแฟร์กันหน่อยดิ
อืม
คือภาพที่เห็นคือภาพนี้
อ่ะ อ่ะมาแฟร์ดิ
ผมก็เริ่มเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วรอบสองก็ไม่ใช่
ใส่กางเกงมาด้วยเนี่ยยี่ห้อนี้ดังไปเลยเนี่ยดังอยู่แล้วแม่งดังใหญ่เลยเนี่ยมีปะเนี่ยมีปะเนี่ยแบรนด์เนี่ย
มันเหมือน มันแค่เหมือนเฉยๆ
อ๋อ
ไม่สามารถโดนได้
อ๋อ
โอเคไม่ปุด
อย่าเพิ่งเปิดกูนะ <laughs> อย่าเปิดกูนะ
อันนี้รอบสามก็เลยถามว่าเอ้าสรุปยังไงงั้นไปรับใช้ค่าเสียหายหรือยังไง
อืม
มันไม่เริ่มไม่ใช่คอนเทนต์แล้ว
อืม
ในเมื่อนางก็ยืนยันมาคำเดิม เอ้าที่มึงทำรถกูเรามึงแฟร์ๆหน่อยดิ
อืม เออ
ผมก็เลยมองหน้าเหมือนนางรู้แหละว่าผมก็เลยเอียง ผมก็เลยทิ่มไปเลย ทิ่มไปจังหวะเหมือนนางรู้นางก็เลยกันน่าจะเข้าแขนไม่ได้เข้าหน้า
อืมอันนี้คลิปมันว่อนแหละทั่วเลยมันมีทั้งหลายมุมหลายมุมมากหลายมุมมาก
ครับ เลยเป็นที่มาคำว่าเปิดก่อนได้ปูดหรือว่าเปิดผิดชีวิตเปลี่ยน
อืม คือเดี๋ยวก่อนนะผมอยู่กับเมลายมาเนี่ยนะครับคือต้องบอกว่าผมเป็นสื่อกลางนะเนี่ยผมไม่ได้ว่าจะมาเอาเพื่อนมาแก้ตัวหรือเอาเพื่อนมาแก้ต่างผมบอกตรง
ไม่ครับนี่คือมาพูดความจริง
อะไร ที่พูดแบบคลุมเครือนี่ ผมซัดเลยนะผมก็ต้องซักเลยนะว่ามันไม่ใช่แต่ผมอยู่กับเมลายมาเนี่ยเมลายไม่เคยมีเรื่องชกต่อย
ได้ ไม่มีครับ
ออกสื่ออะไรแบบนี้เลยวันนั้น มันเกิดอะไรขึ้นน่ะถึงขนาดว่าเมลายนี่ธาตุไฟแตก
หนึ่งความรู้สึกของลูกสองสถานการณ์ตรงนั้นด้วย
อืม
เราแบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วน้องเขาพูดมาพูดมาพูดมาแล้วมันทำให้เราฟิลขาดได้ ความผิดตรงนี้ผมว่าให้มันจบที่ผมดีกว่าไอ้ที่ผมไปทำน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ผมยอมรับผิดว่าผมไม่มี ภาวะ
ซึ่งเมลายรู้ตัว
รู้
ว่าวันนั้นที่คุณทำลงไปเนี่ยมันเกินกว่าเหตุ
แล้วผมได้ยกมือไหว้น้องในสภ.2 ครั้งไอ้คำว่าต่อยไอ้ยกมือไหว้ในสภ.เนี่ยผมบอกในไลฟ์ไปทีหนึ่งแล้วแต่นี่คือความจริงเลยแค่
อ่ะ
คือเราคุยกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ย
อ่ะ
ผมก็บอกว่า
อันนี้หลังจากที่ ยุติเรื่องตรงนั้นแล้ว
ใช่
ทางสองฝ่ายก็ไปที่สภอ
ใช่
ที่ระยองบ้านกำถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับครับ
ก็ต่างคนต่างไป
ทีแรกผมไม่ได้แจ้ง
ใครไปก่อน
ทีแรกผมไม่ได้แจ้งผมไม่ได้คิดอะไรเลยเกี่ยวกับสภ.อะไรเลยผมไม่ได้คิดเลยเพราะว่าเจ้าของงานบอกว่า พี่ผม ไม่อยากให้พี่แจ้งความหรือว่าอะไรทั้งนั้นผมเดี๋ยวมีอะไรผมรับผิดชอบเองอะไรอย่างเงี้ยมันงานผมนะพี่ผมขออันนี้ฝากเสี่ยยูนะครับเข้าใจน้องก็ยังอยู่กับผมยังยืนคุยกับผมอยู่ผมก็โอเคเข้าใจเดี๋ยวให้มันจบงานแล้วเดี๋ยวเราคุยกันเนาะอะไรอย่างงี้นั่น
อืม อืม อ๋อคือเมลาก็ยังอยู่ในงานอยู่
ผมอยู่ริมทะเลหน้างาน
อ๋อคือมันติดกับทะเลใช่ไหม
ผมไม่ได้เข้าไงใช่ครับ
คือผมดูคลิปอยู่
เสี่ยยูเป็นคนห้ามผมมาตลอด
นั่นแหละเสี่ยยูห้ามแล้วรู้สึกว่าผมก็ติดตามเสี่ยยูอยู่
มัน มีเรื่องยาวมาต่อเสี่ยยูห้ามผมเสร็จปุ๊บ
อย่าเพิ่งไปไหน
เสี่ยยูห้ามผมเสร็จปุ๊บคือเสี่ยยูล็อกแขนล็อกนี่ผมมาที่เต็นท์ผมตรงที่เต็นท์พังอ่ะ
อืม อืม
แล้วมันจะเกิดภาพนี้ผมทำร้ายผู้หญิง
นั่นแหละถึงบอกว่าคุณอย่าเพิ่งไปสอบพอคุณน่ะคุณต้องออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าเนี่ย
งั้น ใช่ ก่อน
ยุติกับน้องตรงนั้นไปแล้วไอ้นั้นเรื่องตรงนั้นมันเหมือนเบาลงไปตรงที่ว่าโอเคเปิดก่อนได้ปูดอะไรที่เป็นกระแสนั่นน่ะ
ครับ
มันจะเบาลงไปนะต่อเมื่อมีคลิปนี้เกิดขึ้นอีก
ภาพคือเสี่ยเนี่ยเอาผมมานี่แล้วก็
มันต่อเนื่องใช่ไหมเสี่ยยูแยก
อีกหลายๆคนดีกว่าที่อยู่ในคลิปบางคลิปที่พวกคุณเห็นแหละเขาอาจจะหันหลังหันหน้าที่คุณเห็นเลย เขาเห็นทุกอย่างทุกสถานการณ์ที่อยู่ตรงนั้นดีกว่า มันมี
แต่คุณเล่านี่อย่าผิดเพี้ยนนะ
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
เดี๋ยวจะลามมาช่องผมด้วยนะ
เอาเป็นว่าถ้าผิดอ่ะหรือว่ามันไม่มีอันไหนอ่ะเข้าเอาเจ้าของเนื้อเรื่องนั้นออกมาพูดได้เลย
แล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ยเสือก็มาด่าผมอีกนะ
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าอยู่ดีๆผมก็กลับมาที่เต็นท์กับเสี่ยยูแล้วก็หลายๆคนเฮียมุงเฮียเม้งเอ็มอะไรพวกนี้ก็ อยู่นั่นเสร็จปุ๊บมีดาราผู้หญิงเนี่ยได้อุ้มลูกมาด้วยที่เอว
น้องผู้หญิงคุณเรียกดาราก็เรียกเรื่องของคุณนะผมเรียกน้องผู้หญิงนั่น
แล้วบอกว่าพี่ใจเย็นๆสิมีอะไรคุยกัน มีอะไรคุยกันได้ไงให้เวลาแล้วก็ดูดิมันทำอย่างเงี้ยมันเกินไปไหม ขายของแล้วลูกก็เจ็บนู่นนี่นั่นผมก็พูด
คุณพูดน้ำเสียงแบบนี้เหรอ
ไม่ผมก็บอก
เอาแบบเหตุน้ำเสียงวันนั้นเลยดิ
มึงดูผัวมึงสิมันเกินไปไหม
อ่า
เล่นอย่างเงี้ยมันเกินไปไหม
อ่า
ผมพูดอย่างนี้
อ่าน้องก็อุ้มลูกอยู่
นะ นางก็เลยบอกใจเย็นสิใจเย็นๆจะมาพูดมึงกูไม่ได้
อ่า
นางพูดอย่างนี้กับผม
มีกล้วยแล้ว
เริ่มมีแบบกล้วยเข้ามาแล้วนางก็จะยื่นลูกให้ใครไม่รู้
ทีนี้นางเอาจริงแล้วเอาลูกเก็บไว้กับคนที่มากับเขา
ครับผมก็เลยชำเลืองไปเห็นกล้องนี่หว่า
อ๋อในขณะเดียวกันเนี่ยเขาตั้งกล้องมาด้วย
ใช่
อืม
ตั้งกล้องมา ผมเลยถอยมาก้าวหนึ่ง พอหลังจากที่นางยื่นลูกให้ใครไม่รู้
อ่ะ
นางก็เลยมาคว้าคอผมป้าบ
เฮ้ย
ทองผมเนี่ยเส้นเนี้ย
เส้นนี้เลยนะ
มันหลุดออกมาข้างหนึ่ง
ในคลิปที่ผมเห็นคุณปบเสื้อนี่คือ
แล้วคราวนี้ผมเลยตบไว้อย่างนี้
อ่ะ
ผมเห็นเอ้าทำไมทองอย่างนี้ผมเลยผลักออกปึ้งช่วงที่ผมผลักเนี่ยทองผมหล่น
หล่นลงพื้น
ครับ
เพราะฉะนั้น
มันไม่ได้ขาดมันไม่ได้ขาดมันแค่ง้างหรือว่ายืดออกมาแล้วพระหลุดหมดเลยครับประมาณนี้
อ๋อ ลักษณะที่เขาตะปบไปเหมือนเขา อย่างนี้เหรอ
ดึงสองข้างพร้อมกัน
ดึงสองข้างพร้อมกันอ๋อตะขอเลยยืด
มันก็เลยยืดออกมา ครับ
ผลักไปปุ๊บพร้อมสร้อยเราก็หลุดไหลตามตัวไปเลยหล่นพื้นซึ่งเพื่อนเห็น
ครับ ครับ ใช่
แล้วเพื่อนก็ก้มลงมาหยิบ
หยิบผมเป็นคนหยิบเอง ขึ้นมาแล้วมาใส่พวกเสี่ยพวกอะไรก็ใส่ให้ผมอยู่ก็นั่นก็คือทำไมถึงเสี่ยเพราะก็เสี่ยก็ได้ยินเหตุการณ์เห็นภาพเห็นการกระทำของผมทุกอย่าง
ก็เป็นยัง อ่าฮะ
แต่เสี่ยก็ไม่ได้ออกมาพูดมาอะไรผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็คือปล่อยให้เป็นเรื่องตอนนี้ให้มันถมที่ผมก็จบไม่เป็นไร
ซึ่งจะบอกว่าคำพูดพวกนี้ไม่ได้ว่าคุณน่ะได้ยินคนเดียวแล้วมาพูดคนเดียวคือตรงคนตรงจุดตรงนั้นน่ะก็คือได้ยินกันหมด
ครับ ครับ ครับคราวนี้ผมเลย
มันอาจเป็นว่าคุณไปใส่อารมณ์กับน้องเขาก่อนหรือเปล่า ก็ผมบอกว่าน้ำเสียงที่คุณพูดตรงนั้นมันยังไงอย่างน้องเขาเดินเข้ามาถามตอนแรกเข้ามาถามคุณว่าอะไรนะ
อ๋อถ้า พี่ใจเย็นๆสิมีอะไรค่อยคุยกัน
แบบ แบบนี้ถูกไหม
เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้
แล้วคุณตอบไปยังไง
ก็ดูของกูสิ มันเกินไปไหมเล่นอย่างเงี้ย
อ๋อคุณก็พูดอย่างนี้เริ่มคุณพูดกูมาใช่ไหมล่ะ
อ่า ใช่ เขาผมก็ฟิวขาดอีกทีนี่เมื่อมาดึงแล้วคุณมาหาเรื่องผมอย่างเงี้ย
ทีนี้มันเหมือนมันเติมเชื้อเลยอ่ะ
ผมก็เลยจะกลับอันนี้คือไม่มีใครรู้นะผมวิ่งจะกลับไปอีกรอบหนึ่งเพื่อไปหาน้องเขาคนนู้น
จากไฟที่ลุกอยู่ น้องคนไหน
ผัวเขา
อ๋อน้องผู้ชายนะที่มี
ผมกลับไปผมม้วนกลับไปแต่ผมไม่เจอขวดเบียร์ ผมก็เลยกะเอาแบบว่าในเมื่อมันมาอย่างนี้แล้วเอาให้เละไปเลย
เฮ้ยคุณหลุดแบบนั้นเลยเหรอ
อันเนี้ยผมยังไม่พูดในช่องไหนเลยนะ
ฟิลคุณหลุดแบบนั้นเลยเหรอ
หลุดเลยเพราะผมเห็นขวดเบียร์วางอยู่ผมขาดแบบว่าขาดไม่เหลือเลย
เอาแล้วไงอันนี้กระแสเหมือนจะ
อันนี้เสี่ยก็รู้อีก
รอ
เสี่ยก็เห็นเป็นเพราะว่าเสี่ยเป็นคนล็อกเป็นคนห้ามมีคนโดดล็อกหมดเพราะผมถือขวดเบียร์จะวิ่งไปถ้าผมหลุดไปได้
คุณถือแล้วด้วยเหรอ
ใช่เพราะผมคว้าอยู่กับพื้นผมเห็นขวดเปล่าใครไม่รู้อยู่กับพื้นผมก็เลยแบบว่าเอาในเมื่อมึงสร้างกันขนาดนี้ ก็ผมก็ฟิวขาดเหมือนกันก็คือมันดับไปหมดแล้ว
เอาแล้วไงซึ่งคือไม่มียังไม่มีใครรู้มาก่อนเลย
ใช่ ยังดียังมีคนล็อกผมไว้ทัน
นี่ อันนี้เตรียมเลยเตรียมดูคอมเมนต์เลย
ใช่ใช่ผมก็เลย
น่าจะโดนด่าอีกน่าจะเยอะอีกเยอะเลย
โยนทิ้ง
นี่คุณกล้าพูดแบบนี้เลยเหรอคุณไม่กลัวเนี่ย
ผมอ้าว ก็ผมพูดจริงๆนี่คือในภาพทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
เอ อชอบว่ะเนี่ยเมลาย
ผมพูดจริงแล้วคุณกล้าออกมาพูดความจริงไหมล่ะ
อันนี้เป็นแง่ลบกับคุณคุณก็รู้นะในการที่หยิบขวดมาเพื่อจะไปตีหัวเขาอีกเนี่ย
ไม่เป็นไร ผมฟิลขาดอ่ะมันต่อเนื่องอ่ะความต่อเนื่องของผมเมื่อลูกผมเจ็บของผมพัง
ว่ะ
ผมต้องมาทะเลาะกับเมียเพื่ออะไรอ่ะ
เอาดิ
เพื่ออะไรอ่ะ
เอาดิ
เงินก็เข้าช่องคุณไม่ได้เข้าช่องผมนี่ถูกไหมอ่ะ
ตอนนี้กระแสโจมตีเป็นทางฝั่งคุณอยู่นะคุณมาพูดอย่างนี้ไปเดี๋ยวก็ยิ่ง
ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จากน้ำไม่อาบเป็นน้ำบานเลยนะ
น้ำบานเลยครับกระจายเลยตอนนี้
ฮะ
สุดท้ายก็ นั่งใจเย็นสักพักแล้วแหละ ประมาณเกือบชั่วโมง
อืมใครพาไปมั่งใครพาไปมั่งมีเสียยู
น้อง ก็มีเสี่ยมีช่างบอมมีเอ็มเอกชาติมีคนที่อยู่รอบข้างไม่กี่คนหรอกครับแต่พาไปนั่งอยู่ตรง
อืม ก็นั่ง
ช่างบอมตรงริมทะเลเลยครับ
ให้เมลายสงบสติอารมณ์หน่อย่ให้เบาลงหน่อย
ใช ผม ก็ยอม ในเมื่อน้องขอ
แล้วตอนนั้นเสี่ยยูเขาพูดอะไรไหมมีโอ๊ยทำไม
พี่งานผมขอร้องแหละผมขอนะพี่นะผมก็เลยลดลงเยอะเลยเพราะว่าน้องเป็นคนพูดข้างหูผมเอง
อืม เนี่ยต้องบอกว่าเสี่ยยูเขาผิดหวังตรงที่ว่ามันเป็นงานปีแรก
ผิด ผมใช่
ปีแรกที่เขาจัด
ผมก็ผิดหวังที่ผมไปสร้างปัญหาให้น้อง
ใช่ใช่ใช่เสี่ยยูเขาหน้าแบบตอนที่ผมดูในคลิปนี่เสี่ยยูหน้าแบบหน้าตาแบบไม่โอเคมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่โอเค เพราะว่า น้อง รับทุกอย่างน้องรับทุกอย่างเลยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่น้องความคิดของน้องว่าเริ่มงาน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็วางโครงการของงานต้องไปคุยไปเคลียร์ไปหลายๆอย่างผมเข้าใจเพราะว่าผมเจอมาก่อน
อืม
ได้คุยกับน้องแล้วว่าขอโทษไปแล้วอะไร
อืม
แบบน้องไปแล้วหลายๆอย่างไม่รู้ว่าน้องเข้าใจผมได้แค่ไหนผมก็ขอโทษน้อง จากความจริงใจแล้ว
อืม
ว่าผมผิดเองที่ไปสร้างปัญหา
อ๋อก็คือได้ขอโทษน้องโดยส่วนตัวแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
1 ชั่วโมงเต็มเลยนั่งให้ตัวเองผ่อนคลายให้ดึงสติกลับมาถูกไหมหลังจากนั้นมีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ ก็มี นี่แหละเสี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรพี่นั่งใจเย็นก่อนเดี๋ยวให้งานมันนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเรียกมาคุยกันเรามาคุยกัน ส่วนตัวกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรค่อยคุยกันอะไรเงี้ยผมก็ครับไม่เป็นไรสิ
อ่า
อยู่ตามสบายเลยเดี๋ยวพี่ไม่เข้างานพี่อยู่นี่เดี๋ยวเป็นตัวปัญหาในงานอะไรเงี้ย
อืม
เลยนั่งอยู่นี่แต่ ไม่ทันอะไรเลย มีคนมาบอกว่าพี่ดาราเขาไปแจ้งความ
เอา
ได้เดี๋ยวผมเท่านั้นแหละ
เออ
ผมหิวแสงตรงไหน
ยกมือไหว้ไปแล้วกลับกลายได้ คำพูดพวกนี้มาอีก
แล้วมาคิดค่าเสียหายเลขบัญชีมาเลขบัญชีมาในคลิปตอนแรกที่ต่อยกันเสร็จเลขบัญชีมาเท่าไหร่เลขบัญชีมา